ผมพลตำรวจตรีพลบแบบว่าผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการครับ
ก่อนไปข้างบนเอาข้างบนก่อนไหมข้างบนนะครับข้างบนก่อนนะเดี๋ยว
เป็นชาย 9 ราย หญิง 2 ราย10 เวรเสมียนประจำวันเจ้าพนักงานวิทยุอยู่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเรียบร้อยเหตุการณ์ทั่วไปปกติครับ
แล้วก็การปฏิบัติครับเดี๋ยวขออนุญาตให้พันตำรวจโทวิวัฒน์เป็นวิไลครับ
ขออนุญาตสื่อมวลชนออกก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยว ไปก่อน ก็จากการประชุมวันนี้นะครับในเรื่องของ การทำงานนะครับก็ต้องชมเชยก่อนนะฮะก็ต้องชมเชยท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดนะผู้การผู้สืบสวนสอบสวนผู้จัดการนะครับวันนี้คดีมีความก้าวหน้าไปเยอะมากนะครับนะก็ ตอนนี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องของคอลเซ็นเตอร์นะครับไอแอปเงินแอปคำว่าแอปเงินกู้เนี่ยมันเป็นการหลอกนะครับโดยสร้างเรื่องราวว่าเป็นแอปเงินกู้แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคอลเซ็นเตอร์ซึ่งฐานเนี่ยอยู่ที่กัมพูชานะครับอันนี้ผมเรียนนี้ก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้เมื่อเราไล่เส้นทางการเงินทั้งหมดนะครับวันนี้เราออกหมายจับไปแล้วทั้งหมด 11 รายนะครับวันนี้จับได้แล้วบางส่วนจับได้ 2-3 รายกำลังไล่จับทั้งหมดที่เหลืออยู่นะครับวันนี้เราทราบแล้วว่านะครับ จุดฐานคอลเซ็นเตอร์เนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนนะครับนะ ก็ตั้งอยู่ในประเทศกัมพูชาซึ่งพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปกัมพูชานะครับเรื่องจะเป็นวันศุกร์นะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ การสืบสวนนะครับนะเราก็ต้องไล่ถึงตัวต้นทางนะวันนี้ในส่วนของ คนโอนเงินคนกดเงินมีทั้งคนไทยและคนกัมพูชานะครับวันนี้เราออกหมายจับไปหมดแล้วกำลังไล่ตามจับกุมตัวอยู่ตอนนี้ ชุดสืบสวนนะครับกำลังเข้าค้นบ้านนะของผู้ต้องหาที่สระแก้วอยู่นะครับนะเมื่อค้นแล้วก็ดำเนินคดีทั้งหมดก็จับกุมทั้งหมดนะครับณวันนั้นพฤติการนะครับนะก็คือการหลอกลวงแล้วโอนเงินต่อไปนะจนไปถึง กัมพูชานะครับนะเพราะฐาน คอลเซ็นเตอร์ เฉพาะคอลเซ็นเตอร์เนี้ยนะอยู่ที่กัมพูชานะครับวันนี้เราพอทราบพิกัดแล้วนะครับเดี๋ยวผมเองเนี่ยจะประสานกับ ท่านผบ.ตร.ของกัมพูชานะครับนะเพื่อจะเข้าไป เอาหมายจับแล้วไปเอาตัวผู้ต้องหานะก็จะมีทั้งชาวจีนนะชาวกัมพูชาเองนะครับในกัมพูชานะครับ แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นเรื่องที่น่าเสียใจนะครับสำหรับการเกิดเหตุลักษณะเช่นนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝากถึงประชาชนคนไทยนะครับว่า กรณีการโทรศัพท์มานะหรือว่ามี story ต่างๆนะครับนะท่านรับฟังได้แต่สำคัญคือท่านต้องมีสติและต้องไม่โอนเงินนะครับนะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการหลอกลวงรูปแบบเนี่ยก็จะมีรูปแบบที่ซ้ำๆเดิมๆนะครับเช่นหลอกลวงว่าบัญชีของท่านเนี่ยอยู่ในระหว่างการ ถูกฟอกเงินถูกตรวจสอบเส้นทางการเงินถูกดำเนินคดีเรื่องยาเสพติดนะท่านต้องโอนเงินจากบัญชีนี้มาบัญชีนั้น นะต่างๆนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราพบคนที่ไปกดเงินที่หน้าตู้ ATM แล้วนะครับนะมีการกดเงินหน้าตู้ ATM ที่บริเวณสระแก้วไป 900,000 กว่าบาทนะครับวันนี้มีการ กดเงินของ ผู้ตายเนี่ยไปถึงมีการโอนเงินไปถึง16 ครั้งยอด 1.7 ล้าน นะครับนะเพราะฉะนั้นส่วนในส่วนของผู้เป็นพ่อนะครับผู้เป็นพ่อวันนี้เราแจ้งข้อเราออกหมายจับแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาแล้วตอนนี้ตัว ตอนนี้ย้ายไปโรงพยาบาลจุฬานะครับผมก็ได้สั่งให้ ผู้กับพื้นที่เนี่ยจัดกำลังไปเฝ้านะครับนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องที่รุนแรงต่อชีวิตครอบครัวนะครับการล้มเหลวในเรื่องของเงินจากการถูกหลอกนะครับ
ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้วันนี้มีหน้าที่ทำอะไรศพส่วนการถอนสตังค์เนี่ยที่บอกอะถอนสตังค์ในประเทศไทยแล้วเอาสตังค์สดเนี่ยไปกัมพูชาหรือว่าโอนจากไทยไปกัมพูชา
ได้ ถอนในประเทศไทยถอนสระแก้วแล้วข้ามไปกัมพูชา
เอาสตังค์สดไป
ได้
ถือไปเลยนะฮะ
ถือไปเลย
ถือไปเนี่ยไปให้คนหรือว่าไปโอนตู้
ไม่ถือไปให้ที่คอลเซ็นเตอร์ ที่กัมพูชา
หัวหน้าขบวนการ
ถูกต้อง
ไปให้ที่ฐานเลยใช่ไหมเอาเงินสดทั้งหมด
ที่ฐานเลยเดี๋ยว เด็กคนเนี่ยตอนนี้อยู่ในไทยหมดทั้งหมดครับทั้งหมด
เอาเงินสดไปให้ ผู้บงการเลยเหรอ
ไปให้ไปถูกต้องครับเพราะว่าในแถว2เนี่ยบางคนก็ทำงานอยู่ในคอลเซ็นเตอร์
แล้ว ผู้ต้องหาเนี่ยรู้ไหมว่าไอ้เงินที่โอนไปเนี่ยคือเงินครอบครัวที่ตายทั้งหมด1.7 ล้านเนี่ย
เอารู้ครับรู้
แล้วผู้ต้องหารู้ไหมว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นปัจจัยหนึ่งทำให้คนตายเนี่ย
แล้วรู้แล้ว
เขาว่าไงบ้าง
ไม่อันนี้ผมยังไม่ได้สอบเขาเองนะเดี๋ยวต้องรอชุดสอบนะเราเพิ่งได้ตัวเองนะเดี๋ยวกำลังสอบปากคำอยู่นะครับนะรู้เขารู้ว่าเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเขารู้ว่าเขาเป็นเหตุจากเรื่องนี้แหละนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องไล่ไปจนถึงฐานคอลเซ็นเตอร์นะครับซึ่ง ก็ต้องเอาที่ทีนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องทำให้สุดนะทุกวันนี้เราจะมานั่งจับเฉพาะคนโอนเงินไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมเคยพูดบ่อยๆนะถ้าเราไม่ข้ามไปฝั่งนู้นมันก็จับไม่ได้นะครับทีนี้ ก็เดี๋ยวผมจะคุยกับผบ.ตร.ของกัมพูชานะครับ
และอะไรเป็นปัจจัยที่ท่านรองระบุว่าไอแอปเงินกู้กับไอแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันเชื่อมโยงกัน
นะ อ๋อคำว่าแอปเงินกู้เนี่ยมันไม่มีแอปเงินกู้จริงมันเป็นการสร้างเรื่องขึ้นมา เข้าใจไหมครับ
ใครเป็นคนสร้าง หมายถึงว่าไอ้แก๊งคอลเซ็นเตอร์สร้าง
ก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์สร้างคืออย่างนี้วิธีการของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยเขาจะมีหลายรูปแบบใช่ไหมครับ คือ จนถึงปัจจุบันเนี่ย10 ปีที่แล้วกับวันนี้ก็ยังใช้รูปแบบเดิมๆนะเช่น หลอกว่าท่านต้องรีบโอนเงินออกจากบัญชีนี้มาบัญชีนี้บัญชีท่านจะถูกอายัดแล้วเพราะว่า ตอนนี้บัญชีท่านไปเกี่ยวพันกับยาเสพติดนะครับนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับนะก็ในเมื่อคือก็เรียกว่า หลอกตามความต้องการ ต้องการอะไรก็หลอกอย่างนั้น วันนี้รู้ว่าคนต้องการกู้เงินใช่ไหมครับก็เลยทำตัวไปแอปเงินกู้ ก็หลอกเพราะวิธีการหลอกเขาเนี่ยเช่นจะกู้100,000เขาก็บอกว่าต้องโอนมาอันนี้10,000พอโอนมา10,000ติดตรงนั้นตรงนี้ต้องโอนเพิ่ม อันนี้ก็อยากได้เงินก็โอนไปเรื่อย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 นะครับนะมัน
16 ครั้งที่ท่านรองระบุเนี่ย กดกี่คนแล้วเอาไปฝั่งนู้นกี่คน
คนที่กดฝั่งนู้นเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 5-6 คน กดหน้าตู้มีอยู่9มีอยู่ 5-6 คนที่กดหน้าตู้ATM นะครับ
หน้าในไทย
ในไทยครับ
แล้วก็ถือเงินไปทั้งหมดเลย 5-6
ไปทั้งหมดเลยครับยอด 900,000 กว่าแล้วส่วนหนึ่งก็ไปทางคริปโตนะครับ เดี๋ยวเราไล่ต่อ
ประเด็นที่ไปทางคริปโตเนี่ยท่านรองสามารถที่จะแกะรอยได้ไหมว่ามันไปอยู่
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเราไล่จากบัญชีได้นะครับว่าเงินไปไหนแต่สำคัญนะครับคือเราต้องไปแตะคอลเซ็นเตอร์ตรงนั้นให้ได้ก่อนวันนี้เราทราบแล้วว่าพิกัดอยู่ไหนนะครับนะเดี๋ยวขอเวลาทำงานเดี๋ยวพรุ่งนี้วันนี้ผมจะส่งชุดทำงานไป นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะตามไปเองนะครับแต่ถ้าไม่คือยังไงผมต้องตามไปเองนะครับเพราะต้องคุยกับผบ.ฝั่งนู้นเขา นะครับทั้งผบ.ทหารผบ.ตร.เขานะครับนะซึ่งเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะครับ
โอกาสที่เราจะได้ตัวไอ้บงการเลยมีความเป็นไปได้ไหม
ก็มีความเป็นไปได้นะครับมีความเป็นไปได้นะครับนะก็ที่ผ่านมา ผมก็พูดคุยกับผบ.ตร.เขาอยู่แล้วนะครับนะก็วันนี้ก็เมื่อมันชัดเจนนะครับนะก็แล้วเรามีหมายจับชัดเจนนะฮะแล้วเรามีความเสียหายอย่างนี้นะครับแล้วมันก็ดังไปทั่วโลกอ่ะนะครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้อง วันนี้เราจะมานั่งจับเฉพาะคนโอนเงินไม่ได้นะครับนะเราต้องเอาคนที่หลอกเนี่ยถามว่าไอ้คอพวกนี้ใครคุมก็คือคนจีนคนไต้หวันคุม นะคนไทยนั้นเป็นลูกมือ นะจะหลอกคนไทยก็ต้องใช้คนไทยเขาพูดภาษาไทยได้ นะครับครับผมนะเพราะฉะนั้นฝากอะไรครับพี่น้องประชาชน ก็ผมก็ฝากผมก็จะพูดบ่อยๆนะครับก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับว่าวันนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย ระบาดหนักนะครับนะแล้ว แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะหลอกตามความต้องการนะมีความต้องการอะไรก็หลอกอย่างนั้นนะท่านก็จะหลอกท่านอยากได้เงินกู้ก็จะหลอกโดยใช้เงินกู้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือท่านต้องมีสติแล้วท่านต้องไม่โอนเงินนะครับนะหรือว่าจะหลอกให้ท่าน ให้หมายเลข OTP ต่างๆท่านให้ไม่ได้นะครับนะหรือว่าจะหลอกว่าเอางี้ผมต้องเรียนว่า ถ้าเป็นธนาคารก่อนนะเอาธนาคาร นะครับจะไม่มีการให้ทำธุรกรรมทางโทรศัพท์ จะไม่มีการให้โอนเงินทางโทรศัพท์อันนี้ข้อแรกนะครับนะสองในส่วนของตำรวจศาลจะไม่มีการไปออกหมายจับทางโทรศัพท์จะไม่มีการแจ้งการออกหมายจับทางโทรศัพท์นะเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นการ หลอกลวงทั้งสิ้นนะหรือการลงทุนต่างๆที่ได้ มูลค่าสูงนะครับนั้นไม่มีอยู่จริง นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลักษณะการโทรศัพท์มาแบบนี้ท่านต้องมีสตินะครับหลักการคือต้องไม่โอนเงิน นะครับแล้วต้องตรวจสอบทีนี้ถามว่าท่านจะตรวจสอบจากใคร ก็ต้องตรวจสอบท่านก็ต้องมาโรงพักนะไปหากับโรงพักใกล้บ้าน นะครับแล้วก็ต้องไปตรวจสอบว่าจริงหรือไม่จริงนะครับอันนี้หลักแรกนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญนะครับ
ส่วนการดำเนินคดีกับ ผู้ต้องหาเนี่ยเราดำเนินข้อหาอะไรครับ
ข้อหาหลักก็คือที่เราจะดำเนินคดีก็คือพรบมีส่วนร่วมในองค์กรการข้ามชาตินะที่เป็นความผิดที่มีอัตราโทษสูงจำคุกกรรม10 ปีนะครับนะเพราะว่าเป็นเรื่องการแบ่งงานกันทำ
ครับ
นะครับ
ในส่วนของสามพ่อบ้านเนี่ยที่ฆ่าครอบครัวเนี่ยดำเนินคดีอะไรฮะ
ก็ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
มีข้อหาครับ
ก็แจ้งกี่ข้อหาพี่ แจ้งข้อหาเดียวก่อนแจ้งข้อหาเดียว
ในการดำเนินคดีเนี่ยเรามีเหตุบรรเทาโทษไหมในเมื่อ มูลเหตุมันเกิดจากการที่
เหตุบรรเทาโทษก็เป็นเรื่องที่เขาต้องให้การในศาล นะครับเราไม่มีเหตุไหนไปบรรเทาโทษเขาเราต้องดำเนินคดีเขาในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ส่วนเหตุบรรเทาโทษเขาก็ต้องไปแถลงศาลเอา
ท่านรองครับไอ้เคสที่จับได้ครับเขาให้การไงฮะแก๊งคอลเซ็นเตอร์
นะครับ ยังเรากำลังสอบปากคำอยู่นะครับ
มันมีกี่เครือข่ายครับที่เป็นฐานแบบนี้
คืออย่างนี้ วันนี้ call center ในกัมพูชามีเยอะนะครับ มันมีหลาย call center เพราะฉะนั้นเอาเฉพาะเรื่องนี้ก็เกิดจาก call center 1 call center นะครับแต่ว่าถ้าเราเข้าไปใน call center นี้ได้แล้ว เราสามารถเก็บพยานฐานเราก็จะรู้ว่าไอ้ call center เนี้ยหลอกไปกี่คนแล้ว เข้าใจไหมครับเพราะ call center มันเยอะนะครับในบ้านเขาอะครับ
มันอาจจะขยายผลไปยังคดีอื่นๆก่อนนะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับถ้าเราเข้าไปได้แบบที่ผมทำในอดีตนะครับนะพอเราเข้าไปได้มันก็จะเห็นพยานฐานว่าไอ้ call center อันเนี้ยหลอกไปกี่คนแล้ว นะหลอกไปเท่าไหร่มูลค่าเท่าไหร่นะครับ
ท่านครับ
ก็เป็นคนจีนเหมือนเดิม คนจีนคนไต้หวันนะครับ
ท่านครับ
พวกนี้
ท่านครับ
ครับ
ที่คนตายไปยืมเงินมาเนี่ยครับมีเส้นทางการเงินเป็นผู้นอกระบบไหมครับที่เชียงราย
ไม่มี
ไม่ได้ว่ามีการปล่อย กินดอกหรืออะไรแบบนี้
มันอันนี้มันเป็นแอปหลอกมันไม่ใช่เงินกู้จริง
หมายถึงที่เขาไปยืมเพื่อนหรือไปกู้ นอกเหนือจากแอปอะครับ
อ๋ออันนั้นเราไม่เราเดี๋ยวขอดูก่อนนะแต่ว่า เท่าที่ดูนะครับนะก็เป็นเพื่อนบ้านเขานั้นนะแล้วก็เขารักเขาดีกันนะครับคือหมายว่าเขาเดือดร้อนเขาก็ไปขอยืมโดยไม่มีสัญญานะ แต่ว่าพอต่อมาพอเขาคือเพื่อนบ้านเขาก็อยากจะช่วยเขาโดยการทยอยกันให้คนละนิดคนละหน่อยนะก็เป็นคือเพื่อนบ้านทุกคนบอกว่าสามีคู่นี้ภรรยาคู่นี้เป็นคนดีนะเพื่อนบ้านทุกคนก็อยากจะให้ยืมเงินเราว่างั้นแต่ไม่ใช่เป็นเรื่องการปล่อยเงินกู้ นะ ทีนี้แต่สาเหตุที่มาทำสัญญากู้ยืมเนี่ยก็เพราะว่าพอตอนหลังเนี่ยเขาถูกหลอก เขาเลยไปบอกเพื่อนบ้าน เขาก็เลยเป็นคนนัดเพื่อนบ้านเองว่าเอามาทำสัญญากู้แล้วกัน นะคือสามีภรรยาคู่นี้เขาเป็นคนดีนะซึ่งเขาก็ไม่ได้ไปกู้ในแก๊งเงินกู้นั่นแหละคือไอ้การปล่อยกู้ไม่ใช่แก๊ง นะครับแต่ประเด็นสำคัญที่เขาเสียชีวิตเพราะว่าเขาโดนหลอกจากไอแอปที่เกิดจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่แหละนะครับ
ปัจจุบันมีผู้เสียหายที่เกิดจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเงินกู้พวกนี้มากแล้วก็เขาไม่มั่นใจในการเข้าไปแจ้งความกับทางเจ้าหน้าที่ครับตรงนี้จะให้ความมั่นใจกับผู้เสียหายหรือคนที่ตกเป็นเหยื่อ
คืออย่างนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับในเรื่องของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับนะวันนี้ ท่านผบ.ตร.ได้ตั้งศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี แล้วก็มีกองบัญชาการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ ซึ่งส่วนนี้ ก็ต้องเป็นเรื่องที่กองบัญชาการเนี่ยต้องลงมาดูนะครับท่านผู้บัญชาการก็ต้องลงมาดูให้มากนะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ เราต้องมาดูอย่างนี้นะครับ ว่าอาชญากรรมมันสูงเราต้องยอมรับว่าวันนี้อาชญากรรมมันสูงคนเสียหายเยอะแล้วคนจะตายมากขึ้นนะวันนี้ตัวผู้จัดการก็ต้องลงมาดูละเอียดนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอย่าลืมว่าการทำงาน อย่างผมเองเนี่ย ผมไม่ได้รับผิดชอบกองบัญชาการไซเบอร์นะครับ ผมก็ต้องมาทำเฉพาะเป็นคดีคดีไป อย่างเงี้ยเหตุเกิดนะผมก็ต้องข้ามไปกัมพูชานะครับไปเอาตัวมานะครับแต่ว่า อย่างกองบัญชาการ ผู้รับผิดชอบตัวผู้จัดการก็ต้องลงมาดูภาพรวมถูกไหมครับแต่ว่าคดีมันเกิดเท่าไหร่แล้วเราต้องเอาดูสถิติเป็นตัวตั้งนะครับว่าถ้าเราปราบหนัก เดือนนี้มันเท่าไหร่เดือนหน้ามันต้องลดลงเราดูจากอะไรครับต้องดูจากความเดือดร้อนของประชาชนถูกไหมครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ มี2หน่วยนะครับก็คือมีกองบัญชาการไซเบอร์เป็นหลักนะครับกับศูนย์ปราบปรามไซเบอร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับนะแต่เพียงแต่ว่าในส่วนของผมเองผมรับผิดชอบงานสืบสวนก็ต้องว่าเป็นคดีคดีแบบนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นถามว่าการสืบสวนแบบนี้เนี่ย มันต้องใช้เครื่องมือพิเศษ เครื่องมือพิเศษทั้งหมดอยู่ที่กรมบัญชาการไซเบอร์ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นหน่วยงานหลักเนี่ยที่ต้องลงมาดูก็คือตัวผู้บัญชาการก็ต้องลงมาดูมากขึ้นนะครับเพราะอะไรครับเพราะต่อไปเนี่ยเศรษฐกิจแย่ลงแบบนี้นะ คนจะถูกหลอกมากขึ้นนะท่านเห็นนะครับว่าคดีเมื่อตอนต้นปีที่ผมทำที่เมืองนนท์นะครับที่ร่วมกับผู้การจังหวัดนนท์ก็เป็นเด็กนะผูกคอตายเลย นะครับนะเราก็ไล่ไปจนถึงปอยเปตนะก็จับได้ทั้งกระบวนการนะก็ฐานอยู่ปอยเปตนะ อันนี้ก็เหมือนกันฐานอยู่เสนุบิวก็ได้นะครับเดี๋ยวไล่ไปแต่ว่าถ้าภาพรวมเนี่ยต้องเป็นกรมบัญชาการที่รับผิดชอบนะครับ
ท่านครับจะกระชับพนักงานสอบสวนให้เวลารับคดีเรื่องนี้ให้ไวกว่านี้ไหมครับเพราะว่าเขาแจ้งเมื่อวันที่วันศุกร์แล้วสุดท้ายมาก่อเหตุวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะพนักงานสอบสวนอาจจะช่วยได้เร็วกว่านี้อาจจะทำให้เขาอาจจะยับยั้งชั่งใจไม่ก่อเหตุ
ก็วันนี้ สำคัญก็คือตัวผู้กำกับนะคือวันนี้จะ การแจ้งเนี่ยนะมันมีหมายเลขสายด่วนนะครับนะวันนี้เมื่อแจ้งไปแล้วเนี่ยตัวเจ้าที่ของศูนย์นะวันนี้เรามีศูนย์ไซเบอร์ของตร.ตัวเจ้าที่ของศูนย์เนี่ยก็ต้องบูรณาการกับแบงค์นะครับในการที่จะอายัดบัญชีต่างๆเพื่อไม่ให้เงินมันไหลไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นความรวดเร็วอันนี้ก็ต้องเป็นความรวดเร็วของเจ้าที่นะครับนะในการทำหน้าที่
แสดงว่าจะปรับปรุงตรงนี้ได้เร็วกว่านี้ปรับปรุงให้เร็วกว่านี้
นะ ก็เดี๋ยวผมก็จะมีท่านผบ.ตร.เพื่อจะผบ.ตร.เพราะท่านผบ.ตร.ท่านคุมศูนย์นี้อยู่นะครับ
ท่านรองครับไอ้เคสนี้กองบัญชาการไซเบอร์ลงมาช่วยดูบ้างไหมฮะเนี่ย
ก็ตอนนี้เรายังไม่ได้ประสานทางหน่วยงานไซเบอร์นะเราก็ทำร่วมกันกับผู้การจังหวัดสมุทรปราการนะครับนะแล้วก็ผู้จัดการเพราะว่า วันนี้งานสืบสวนเราไปไกลแล้วนะครับก็คงไม่เอาไปย้อนไปที่ไซเบอร์นะครับนะครับผม
สำหรับเคสนี้ที่จับได้นี้ท่านจะลงไปสอบเองด้วยปะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปกัมพูชาไงพรุ่งนี้จะไปกัมพูชา
แต่ว่าตัวของผู้ต้องหาไม่ได้จะสอบเอง
เอามานี่เอามานี่
ตัวผู้หาเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะลงไปเจอนะแต่ว่าวันนี้จะให้ผู้กำกับสืบสวนก็ลงไปก่อนนะครับนะก็จะให้ชุดทำงานลงไป
ไม่ได้ลงสอบที่
นะ ไม่เอา
อ๋อ
เดี๋ยวสอบพูดเลยนะครับ
อ๋อไม่เอามานี่นะสอบที่นู่นเลยใช่ไหมพี่
คือ สอบพูดแล้วก็มาควบคุมที่นี่นะครับนะ
ครับครับครับ
เพราะว่าจะได้ขยายผลได้เลยนะครับนะ
ว่าไง
โอเคนะครับครับป้าพี่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมส่งทีมเล็กไปคุยก่อนนะแล้วก็ทีมใหญ่ก็พรุ่งนี้จะไปคุย พรุ่งนี้ผมนัดไว้10 โมง
แล้วท่านต้องไปเขมรเนี่ย
บายบายไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เอางี้ก่อนแล้วบายบาย บายบาย <laughs>
เขาบอกไหมว่าได้